ดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคนรวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีเว็บงานออนไลน์มาใหม่ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนด้วยค่ะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็มีดังนี้นะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะ ช่องแรกนะคะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ส่วนช่องนี้นะคะให้นำตัวเลขด้านขวามือนี้นะคะ มาใส่นะ หลังจากนั้นให้เรากดรับรหัสนะคะ รับรหัส SMS นะคะ หลังจากได้รหัสแล้วนะคะ ก็นำตัวเลขตรงนั้นมาใส่ตรงนี้นะคะ ส่วน2ช่องนี้นะคะเขาให้เราตั้งรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านแอดขอแนะนำว่าให้ใส่ 6 ตัวถึง 10 ตัวขึ้นไปนะคะ จะเป็นตัวเลขผสมอักษรภาษาอังกฤษนะคะก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเลขอย่างเดียวก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นรหัสเชิญของแอดเองนะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นให้เองนะ หลังจากใส่ข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็กดสมัครได้เลยนะคะ สำหรับเว็บนี้นะคะได้ปรับปรุงอัปเดตใหม่นะคะ มาจากเว็บนี้นะคะ สมาชิกหลายๆคนจะสังเกตว่า เว็บที่เป็นชื่อนี้นะคะ มันจะเข้าไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือเขาเปลี่ยนเป็นเว็บนี้แล้วนะคะ ดังนั้นสมาชิกก็ต้องสมัครใหม่นะคะ สมัครใหม่นะคะ ถึงจะทำงานได้นะ หลังจากที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เว็บนี้นะคะเป็นเว็บเกี่ยวกับ การกดไลค์นั่นเองนะคะ แล้วก็แคปภาพส่งนะ สมาชิกที่สมัครเข้ามานะคะ จะได้รับ 50 บาทนะคะ สมัครเข้ามาเราก็จะได้รับตรงนี้เลยนะคะ 50 บาท หลังจากที่เราสมัครเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไป ตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวก่อนนะคะ ก็คือจะมีอยู่2ที่นะคะที่เราต้องตั้งค่านะคะ ก็คือตั้งค่ารหัสกองทุนก็คือรหัสการถอนเงินนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือตั้งค่ารหัสพินการถอนเงินนะ ใส่4ตัวก็ได้หรือ6ตัวก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าตั้งแล้วก็คือ ให้จดรหัสไว้ดีๆนะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็จะถอนเงินไม่ได้นะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเลขบัญชีธนาคารนะคะ ก็เข้าไปตั้งให้เรียบร้อยนะคะ สมาชิกหลายๆคนนะคะ ก็คงจะตั้งเป็นเนาะเพราะว่าเว็บพวกนี้มันก็การทำงานมันก็คล้ายๆกันนะคะรวมทั้งการ ตั้งค่าต่างๆนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือตั้งค่า สำหรับการตั้งค่าชื่อนะคะ บัญชีธนาคารนะตรวจทานให้ดีนะ เพราะว่าชื่อมันจะแก้ไขไม่ได้นะ สมาชิกทุกคนหลายๆคนก็ตรวจสอบ ชื่อตัวเองให้ดีนะคะ ก่อนจะกดบันทึกนะ เพราะว่าชื่อมันจะแก้ไม่ได้นะคะ หลังจากตั้งค่าตรงนี้แล้วนะคะ เราก็เริ่มทำงานได้เลยนะคะ โดยกดไปที่คำว่าหน้าแรกนะ เขาจะมีงานให้เรานะคะทำผ่านแอปจะมี YouTube นะคะ Facebook แล้วก็ Tiktok นะคะ แต่แอดขอเลือกเป็น YouTube แล้วกันนะคะ เราเป็นสมาชิกสามัญก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ เราเป็นสมาชิกฟรีนะคะ กดรับงานได้3งานนะคะ เมื่อกี้แอดลองทำไปแล้วงานหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดจะกดรับไปอีก2งานนะคะ สมาชิกฟรีได้วันละ15บาทนะคะ เว็บนี้นะคะ ถอนขั้นต่ำ500บาทนะคะ กดเปิดไปเลยนะคะ มันก็จะลิงก์ไปที่ YouTube นะคะ จากนั้นให้เรากดไลค์กดติดตามแล้วก็แคปภาพนะคะ กดไลค์กดติดตามแล้วก็แคปภาพนะคะ จากนั้นให้กดตรงนี้นะคะ แอดภาพนะคะ ให้นำภาพที่เราแคปเมื่อกี้มาใส่นะคะ หลังจากที่เราใส่ภาพแล้วนะคะ ก็กดคำว่าส่งได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดเปิดลิงก์เหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กดติดตามแล้วก็แคปภาพนะคะ
สวัสดีและขอบคุณคนที่ยังรอ part 2กันอยู่ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
จากนั้นก็ให้กด แอดภาพเหมือนเดิมนะคะ ที่เราแคปไว้เมื่อกี้นะคะ หลังจากที่แอดภาพมาแล้วนะคะ ก็กดส่งไปเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ3งานนะคะ อันนี้ของแอดตรวจแล้วนะคะ ทำไมของแอดได้ 13.50 บาทก็ไม่รู้ 3 งานมันก็ต้อง 15 บาทเนาะ งงเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะ สมาชิกฟรีทำได้นะคะ ก็ยังไงก็ลองเข้ามาสมัครแล้วก็ลองทำงานดูนะคะ ถ้ามันโอเคค่อยทำต่อนะคะ ถ้ามันไม่โอเคก็หยุดทำหรือไม่ต้องทำก็ได้เนาะ ใครที่สนใจเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ ใครที่ไม่สนใจนะก็สามารถข้ามผ่านไปได้เลยนะคะ งานที่เราทำเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่ามันตรวจสอบเสร็จสมบูรณ์มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราตรวจสอบแล้วมันก็รอตรวจสอบมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ ส่วนระดับ VIP นะคะ ก็เข้ามาดูรายละเอียดตามนี้เลยนะคะ สำหรับเว็บนี้การลงทุนค่อนข้างสูงนะคะ ใครจะลงทุนก็คิดดูดีๆนะ แต่แอดก็อยากจะแนะนำว่าให้ทำฟรีไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดเว็บเขาไม่จ่ายเราก็ไม่ต้องเสียอะไร เสียแค่แรงนิดๆหน่อยๆถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะสำหรับการทำงานเนาะสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์การทำงานนะคะ เราก็จะได้มีประสบการณ์ของการทำงานนะคะ หรือวันหน้าในอนาคตที่เราต้องลงทุนเราก็จะได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานเนาะ บางคนเข้ามาใหม่ๆก็ยังไม่รู้อะไรก็รีบลงทุนเลย แบบนี้มันก็หมายถึงว่าเราก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เนาะแอดก็อยากจะบอกว่าสมาชิกที่เข้ามาใหม่อ่ะอย่าเพิ่งลงทุนนะคะ ให้ลองทำแบบฟรีไปก่อนเนาะ5 บาท 10 บาทหรือ 20 บาทมันก็ได้มาฟรีๆนะคะ ยังไงก็ดูๆไปก่อนนะคะสำหรับสมาชิกที่อยากจะเชิญเพื่อนนะ ก็กดคำว่าเชิญเพื่อนตรงนี้นะคะ จากนั้นให้คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม LINE ตามกลุ่ม Facebook นะ เกี่ยวกับที่เป็นกลุ่มเกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ สำหรับสมาชิกคนไหนที่แนะนำเพื่อนเก่งๆนะคะ ก็สามารถที่จะนำลิงก์ของตัวเองไปแนะนำเพื่อนได้นะคะ สำหรับใครที่สะสมถึง 500 นะ ก็กดถอนตรงนี้เลยนะคะ ตรงกระเป๋าเงินของฉันนี่นะคะ จากนั้นก็กดคำว่าถอนนะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครแล้วก็ลองทำดูนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะมาตอบนะ ขอให้เป็นคำถามที่เป็นคอมเมนต์ของตัวเองนะคะ อย่าไปคอมเมนต์ใต้คลิปคนอื่นนะ เพราะแอดจะไม่เห็นนะคะ แล้วสมาชิกจะไม่ได้รับคำตอบนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ